แนะนำเคล็ดลับการอ่านหนังสือที่คำนวณเวลาที่ต้องใช้ไปทั้งหมด กับการอ่านหนังสือสักเล่ม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูว่า หนังสือเล่มนั้น มีจำนวนกี่หน้า อย่างเล่มนี้ เราจะเริ่มจากบทที่หนึ่ง หน้าที่สิบ ไปจนถึงหน้าสุดท้าย หน้าที่ สองร้อยแปด หน้าที่สิบถึงหน้าที่สองร้อยแปด รวมทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หน้า การเริ่มอ่านนั้นติดตั้งแอป Google นาฬิกา เปิดแอปขึ้นมา แล้วไปที่นาฬิกาจับเวลา แล้วก็เริ่มต้นจับเวลา จากนั้นก็เริ่มอ่านจากหน้าที่สิบ ไปจนถึงที่ สิบเก้า ซึ่งรวมแล้วก็จะได้สิบหน้าพอดี ที่เอาแค่สิบหน้าก็เพราะว่ามันคำนวณอ่านไปทั้งหมด อ่านไปทั้งหมดสิบหน้า ใช้เวลาประมาณ สี่นาที สี่สิบแปด วินาที ซึ่งหนังสือแต่ละเล่ม จะใช้เวลาอ่านมากน้อยต่างกัน แปลงเวลาทั้งหมดให้เป็นวินาที สี่นาทีก็เอาไปคูณกับ หกสิบ จะได้ สองร้อยสี่สิบ วินาที บวกกับ สี่สิบแปด วินาทีจะได้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด วินาที สรุปอ่านไป สิบ หน้า ใช้เวลาไป สองร้อยแปดสิบแปด วินาที การคำนวณว่าหนึ่งหน้าใช้เวลากี่วินาที นำ สองร้อยแปดสิบแปด หาร สิบ จะได้ ยี่สิบแปดจุดแปด หน้าละ ยี่สิบแปดจุดแปด วินาที นี้จำนวนหน้าทั้งหมดที่เราต้องอ่าน มีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หน้า หนึ่งหน้าใช้เวลาอ่าน ยี่สิบแปดจุดแปด วินาที หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คูณกับ ยี่สิบแปดจุดแปด ได้ ห้าพันเจ็ดร้อยสอง วินาที ก็คือเวลาที่ต้องใช้สำหรับการอ่านหนังสือที่มีความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หน้า เวลา ห้าพันเจ็ดร้อย กับ หกสิบ วินาที จะได้ เก้าสิบห้า นาที นั้นให้เรามาแยกแบบนี้ เก้าสิบห้า นาที หกสิบ นาทีแรกก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง เหลืออีก สามสิบห้า นาที ดังนั้น เวลาที่จะใช้กับการอ่านหนังสืออย่างเล่มนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง การอ่านอย่างจริงจัง อ่านอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นข้อดี เราจะไม่เสียเวลามากเกินไป และเนื้อหาที่อ่านนั้น ก็จะมีความต่อเนื่อง ดีกว่าการทิ้งช่วงระยะเวลาให้นานเกินไป นอกจากนี้ในมือถือจะมีแอปบันทึกเสียง แนะนำให้เราบันทึกเสียงเอาไว้ขณะที่เราอ่าน แล้วก็อ่านออกเสียงด้วย อ่านออกเสียง และบันทึกเสียงไปพร้อมกัน เอาไว้ฟัง การฟังสะดวกกว่าการอ่าน เพราะเราสามารถฟังที่ไหนก็ได้ และก็ไม่จำเป็นต้องพกพาหนังสือติดตัว เนื่องจากว่ามันอยู่ในมือถือของเราเรียบร้อยแล้ว และยังสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ อย่างกรณีที่เป็นการอ่านพวกคู่มือเตรียมสอบต่างๆ